ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ทีมงานโซล่าเซลล์มหาสารคามเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามา เจาะบ่อบาดาลนะครับ เจาะบ่อบาดาลเป็น ประปาหมู่บ้านนะครับประปาหมู่บ้าน เนื่องจาก บ่อที่ใช้อยู่นะครับ น้ำไม่พอใช้นะครับ น้ำไม่พอใช้นะครับ หย่อนปั๊มไปถึงพื้นแล้วนะครับ แต่น้ำก็ ยังไม่พอใช้นะครับ อันนี้เรามาเจาะใหม่นะครับ เจาะใหม่เป็นบ่อขนาด 6 นิ้วนะครับ อันนี้ก็น้ำเยอะนะครับ น้ำดีเลยนะครับ สูบ 2 นิ้วได้สบายสบายนะครับ เจาะใกล้ๆกันเลยนะครับ ใกล้ๆกันเลย เดี๋ยวเราไปดูบ่อเก่าครับ บ่อเก่าก็อยู่ข้างๆรถเรานี่เอง นี่นะครับ เป็นบ่อเก่าที่ใช้อยู่นะครับ สูบนิ้ว 2นะครับ สูบนิ้ว 2ก็ น้ำไม่พอนะครับ เนี่ยเรามาเจาะตรงนี้เลยนะครับ ข้างรถเลยนะ ข้างล้อรถเลย นี่น้ำเยอะนะครับ นี่ก็น่าจะพอใช้นะครับ พื้นที่จะเจาะไม่มีนะครับ ก็ต้อง เป็นของส่วนรวมนะครับ แล้วก็ขึ้นแท้งตรงนี้ เนี่ยครับเจาะข้างถนนแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีพื้นที่นะครับ ก็อาศัยเส้นนี้นะครับ ฝั่งทางนู้นก็จะวางท่อไปหมดนะครับ วางท่อเจาะไม่ได้ มีเส้นนี้เส้นเดียว บ่อเก่าเจาะไป น่าจะ 40-50 พอๆกันนะอันนี้เราก็เจาะไป 50 เมตรนะครับ เจอชั้นน้ำอยู่ที่ประมาณ 40 เมตรนะครับ อันนี้เราสุดกั้นนี้ก็ 50 แล้ว เราเจาะเป็นน้ำวนนะครับ แล้วก็ใช้ลมเจาะให้ต่อ ก็น่าจะ 20 คิวขึ้นนะครับ เราไปดูน้ำที่ไหลตรงถนนนะ สำหรับท่านที่อยากจะเจาะบ่อบาดาลนะครับ อยากจะติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ก็โทรหาทีมงานของเราได้นะครับ เนี่ยครับดูน้ำไหลไป ไปเต็มถนนแบบนี้เลยนะ ก็ ท่านผู้นำก็อยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ ก็ พอใจแล้วนะครับ พอใจกับปริมาณน้ำแล้ว ดันท่อลงก่อนนะครับ ดันท่อลงท่อกันพังนะครับ ดันลงให้สุดนะครับท่อกันทรุด ไม่งั้นก็อาจจะ บ่ออาจจะทรุดได้นะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ น้ำบ่อนี้ก็น่าจะพอใช้นะครับ เพราะว่าน้ำก็ 20 คิวขึ้นได้นะครับ น้ำเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวล้างรถหน่อย นะครับท่านผู้นำนะครับท่านขอความลึกเพิ่มหน่อยครับสัก10 เมตรนะครับ ก็ เดี๋ยวจ่ายค่าน้ำมันให้นะครับ ก็ได้นะครับก็ได้นะ ก็ถือว่าช่วยเหลือกันนะครับ โอ้โหเยอะจริงๆนะครับ เยอะจริงๆ นี่เจาะเพิ่มลงไปอีกนะครับ สุดท่อนนี้ก็53ถ้าเป็นเจาะน้ำวนนะครับ จะเจาะลงไปอีกไม่ได้นะ เพราะว่าน้ำที่เราสูบไปวนดินขึ้นนะครับ มันไม่ขึ้นนะ มันจะไหลลงไปในตาน้ำ เราก็จำเป็นต้องเอา ใช้ลมเจาะใช้แอร์เจาะต่อ ครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับอยากจะเจาะบ่อบาดาลอยากจะตั้งโซล่าเซลล์นะครับก็โทรหาทีมงานของเราได้นะ ทีมงานโซล่าเซลล์มหาสารคามนะครับ ก็ยินดีให้บริการนะทั้งเจาะบ่อบาดาลทั้งติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับแล้วเราก็นะครับมีบริการนะครับจำหน่ายชุดสูบน้ำโซล่าเซลล์นะครับทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับ ท่านอยากจะเจาะบ่อบาดาลนะครับทั้งเงินสดทั้งและเงินผ่อนก็ได้นะครับผ่อนเราก็ผ่อนทำเป็นระบบผ่อนได้นะครับในช่วงนี้ก็ทำที่จังหวัดสารคามนะครับนำร่องไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจังหวัดใกล้เคียงเราก็จะไปเรื่อยๆนะขยายไปเรื่อยๆนะครับ สดได้ผ่อนได้นะท่านที่ มีงบ ไม่พอนะครับก็ อยากจะเก็บงบไว้ ทำเกษตรทำอะไรก็ มาผ่อนกับทางทีมงานของเราได้เหมือนกัน ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะขออนุญาตจบคลิปแค่นี้แล้วกันครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ น้ำก็ผ่านแล้วนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ